บางครั้งเสียงดังที่สุดอาจไม่ใช่เสียงพูด แต่คือเสียงหัวใจของคนที่อดทนเงียบๆมานาน
เสียงระฆังโรงเรียนดังก้องท่ามกลางแดดบ่าย เด็กนักเรียนรีบวิ่งออกจากห้องเรียนด้วยเสียงหัวเราะเจี๊ยวจ้าว แต่มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ไม่เข้ากลุ่มใคร เธอเก็บสมุดลงกระเป๋าช้าๆ แล้วเดินออกไปเงียบๆ เธอชื่อพาย พายเป็นเด็กที่ใครๆในโรงเรียนต่างก็เรียกว่า เงียบเป็นเปลือกหอย ไม่มี Facebook ไม่มีไลน์ไม่เคยเข้าร้านขนมหลังเลิกเรียน ไม่มีเพื่อนสนิท แต่เธอไม่เคยโต้เถียง ไม่เคยโกรธ ไม่แม้แต่จะร้องไห้ให้ใครเห็น ไม่มีใครรู้ว่าในทุกๆเช้า เธอต้องตื่นตี 4ลุกขึ้นมาหุงข้าว ซักผ้า เช็ดตัวให้แม่ที่นอนติดเตียงมาหลายปี บ้านหลังเก่าที่พายอยู่ เป็นกระท่อมไม้สังกะสีริมคลองน้ำดำ หลังคารั่ว ฝนตกทีไรต้องเอากะละมังมาวางรอง
ทุกเช้า เธอจะห่มผ้าให้แม่ พูดเสียงเบาว่า แม่ หนูไปโรงเรียนนะ เดี๋ยวเย็นนี้กลับมาทำกับข้าวให้ แล้วเดินไปโรงเรียนไกล 5 กิโลเมตร ผ่านทุ่งนาถนนลูกรังและลมที่พัดแรง รองเท้าของเธอขาดจนต้องเย็บเองด้วยเชือกฟาง แต่เธอยังยิ้ม เพราะพายรู้ว่าถ้าเธอยังยิ้ม แม่จะไม่รู้สึกผิด
วันหนึ่ง ครูประจำวิชาให้หัวข้อรายงาน ฮีโร่ในชีวิตจริง นักเรียนหลายคนเขียนถึงดารา ยูทูบเบอร์ หรือแม่ทัพสงคราม แต่พายนั่งเงียบ กัดปากแน่น เธอไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีภาพแม่ให้แนบ ไม่มีปากกาหัวสีให้เขียนสวยๆ แต่เธอมีอย่างหนึ่ง คือความรัก
พายเขียนเรียงความบนกระดาษลายมือธรรมดา แล้วว่าแม่เคยเป็นแม่ครัวในโรงอาหาร แม่สอนพายให้ล้างเท้าตอนน้ำเย็น ล้างผักตอนกลางคืน แม่สอนว่า คนจนต้องเก่งกว่าคนรวยสองเท่า ถึงจะอยู่รอด และแม้วันนี้แม่จะพูดไม่ได้แล้ว พายก็ยังจำเสียงแม่ได้ในใจทุกคำ
เธอเขียนจบด้วยประโยคว่า หนูไม่ต้องการฮีโร่ที่บินได้ หนูแค่ต้องการให้แม่หายดี และเห็นแม่มีความสุข
วันประกาศผล ครูเปิดเสียงอัดของพายให้ทั้งห้องฟัง เพื่อนๆที่เคยหัวเราะเธอ ค่อยๆเงียบลง เสียงในคลิปสั่นเครือ น้ำเสียงเด็กหญิงที่ไม่เคยพูดมาก่อน พูดเพียงว่า หนูอยากให้ทุกคนรู้ว่า คนเงียบๆก็มีความฝัน หนูไม่ได้เงียบเพราะอาย หนูแค่ไม่มีเวลาจะอธิบายความลำบากของหนูให้ทุกคนฟัง
มีน้ำตาไหลหยดในห้องเรียน รวมถึงน้ำตาของครู ครูเดินไปจับมือเธอเบาๆ แล้วพูดว่า หนูไม่ต้องพูดดัง แต่หัวใจของหนูดังที่สุดในห้องนี้แล้ว เพื่อนคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ ยื่นรองเท้าคู่หนึ่งให้ แล้วพูดเบาๆ เรามีสองคู่ อีกคู่อยากให้เธอใส่สบายขึ้นหน่อย เธอยิ้มเล็กๆ เงยหน้าขึ้น มองท้องฟ้า ไม่มีคำพูดใดๆ แต่หัวใจเธอก็ดังพอแล้ว
ข้อคิด อย่าตัดสินใครจากเสียงของเขา เพราะบางครั้งคนที่เงียบที่สุดอาจเป็นคนที่กล้าหาญที่สุดก็ได้